เจอไอโซ่นะครับ
มากี่ มากี่สอง
ใช่มากี่สอง
ตรงไงอะ
เอ่อ หนูเป็นคนตบสองนี่หนูปิดวิ่งปิดวงนอกกับตบสองตบสองพอมันเข้ามาทำท่าเลหนูกดเลยมันต้องตบไว เออ
ทำท่าอะไร
เออ โดนสักสองทีเดี๋ยวก็จำได้
รีรีเฟกวิ่งไว
ไม่ต้องห่วงแหมอายุยังน้อยอยู่เลย reflex วัยรุ่นหน่อยดิ
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ไม่ได้นะเออ
เดี๋ยว เหงื่อออกมือเออ สวยมากครับเพื่อนไม่ลงไม่ลงไม่ลง หลอกหลอกหลอกทำไมภาพมันไม่ซูมวะนึกว่าไม่ลง หลอกเฉยๆเมื่อกี้ เอ้าเอ้า นี่จังหวะสามอาตั้มต้องตบแต่ว่าไปไม่ได้จริง หนูดาวเองมันจะจ่ายเลยมันจะยิง สามอีกหนึ่งดอก เพื่อความมั่นใจของทีม
ไม่ลง
ฮะ ลงดิ อันนี้หนึ่ง หลังจากมันกระโดดแบบเมื่อกี้หนูก็ตบเลยมันจะไปออกสองหนูตบหนูตบจังหวะสองถูกแล้วเมื่อกี้
นี่ไง skill
ซ้ำไปหนึ่งดอกไม่ลง
โอ้
โคตรเท่เลยวะ จะแพ้ตรงนี้หรอวะ
โห
โอ้โห
แต่ไม่ทันจริง
แดดไม่ได้ด้วย speed หมด ผมได้ท้อเลยครับ ซัดเลยแล้วกันไม่ตามก็ตามมาหน่อยแล้วออกกำลังกายวิ่งมาไม่วิ่งไม่วิ่งจริงนะ เอ้ยสวยโดนนี่ ไอโซ่มันห้ามพลาดซัดซ้ำไปเลยแล้วกันอย่างแม่น พังพังสองไม่เรายิงแต่สามพัง สองยิงไม่ลง สับสามอันนี้หนูต้องตบพอพอหนูโดดไปแล้วใช่ป่ะแล้วหนูโดดซ้ำอีกทีได้เลยมันสับสามเผื่อมันสับ กลับมาที่เดิม เพิ่มเติมคือโลกยังไงล่ะ โอเคครับโย วิมลมันโหดจังวะ ไม่ไงล่ะ เขายิงไปแล้วโดนตบหัวด้วยเพื่อนกัน วิมล เข้าห้องฉุกเฉินปะ หลอกสองอย่างเท่หกคะแนน
เห็นเห็นแล้วสาวสาม
สับสองพอแล้วสับสามโดน นี่ไงล่ะเพื่อนเล่นง่ายโดน steal ตบเสียหลักเลยวะ วู้ฮู้
ตีไป
โดน steal ตบเสียหลักเลยอะคากิไอ้อ้วนเอ้ยโดนไปดิ นี่ถ้าโฉบพริบตาใช้แบบเอาไปรบกวนได้ด้วยว่ะเป็นไงอะไรล่ะครับอย่ายืนเฉยๆเฮ้ยไกลไปไกลไป ซัดเลยแล้วกันอย่ายืนเฉยๆพี่ไม่ชอบ
ยืนเป็นเชิงหลัง
สวัสดีครับดิฟไม่ได้เปลี่ยนยืมไอดีเขามาเล่นครับ เลือกอัพ ulti อยู่ไม่ว่างตบขอโทษด้วย ไม่ลงอิน ทีฟเอ็นไปดิ ไอดีพี่พรนิดเดียวเล่นไม่มันนะครับอันนี้ ครบทุกท่าเลยนะเล่นแล้วปวดมือมากๆโอ้โห
เอ้ย เร็วเกิน
แนะนำตัวไต่แรงอยู่แรงอะไรเอ่ย ซัดเลยแล้วกันไม่ปิดก็ เตลินอยู่แรงอะไรครับ เอาโดนนะโดนนะอ้าวอ้าวยังไงยังไง โดนนะก็บอกแล้วโดนไม่เชื่อไม่ลงอิน <laughs> ไม่โดนมันยังไม่โดน สองแต้มเองนึกว่าสาม ตัวหลักตัวหลักเพิ่งเล่นเหรอครับเอ่อถ้าเป็นตัวหลักอ่ะทุกตัวไต่แรงได้หมดชอบตัวละครอะไรที่สุดอะครับในเกมเนี้ย เกมนี้มันอยู่ที่ความชอบครับถ้าเราชอบเล่นนะเล่นแล้วมันสนุกนะครับเดี๋ยวความสามารถมันมาเองนะเพราะเราจะได้เล่นมันบ่อยๆนะครับ ตูม เกมนี้อย่างแรกเลยที่ต้องเรียนรู้นะครับคืออ่าการเข้าใจว่าตัวละครเรา ต้องเป็นเขาเรียกว่าคอมอะไรเขาหมายถึงว่าหน้าที่ของตัวละครเราต้องทำอะไรบ้างนะครับต้องเอ่อเรียนรู้จากเกมรับก่อนนะครับจะดีที่สุดแรงมันจะไปไกลนะครับ
ลองมาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ขอบคุณห้าสิบดาวครับ
ฟูจิมะพรกี่เปอร์ครับ ทำไมท่าเยอะจัง
โทนี้พรแปดสิบแปดเปอร์ครับยืมไอดีน้องโยชิดามาเล่นครับไอดีพี่พรไม่ถึง เล่นไม่มันนะครับเลยยืมไอดีเขามาเล่น สวัสดีครับไวนอต ผมชอบคากุตะไม่มีตาผมว่าเท่หลับตาเล่นเก่งสุดในเกมแล้ว จ้วงไปเด นัก steal ในตำนานยังไงล่ะ ไป ไม่เจ็บอึดอึดการโดนบล็อกลูกแรกเป็นแค่การเริ่มต้น เดี๋ยวลูกที่สองที่สามมันจะมาเองอินเอาตั้มลองท่านี้หน่อย สามเห็นเปล่าสาม ท่านี้ทีเด็ดจากจากใครว่าเล้งเหรอ เล้งหรือซึนะสักคนเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วดูการเดินของฟูจิมะนะครับผม เป็นการแดน แดนในสนาม แล้วมาแล้วอินสวยครับ มันเป็นลูกหลอกเอาตูดรับบอลโอ้โหอาต้าเอาตูดส่งให้ไม่รับบอลอ่ะ
ใครจะไปทำ ไม่เก็บไปคนเดียวไป
เอาตูดส่งให้ก็ไม่รับบอลจบแล้ว ไม่รู้กันเลยวะ แดดไป ซัดเลยแล้วกันอย่างแม่น เกมไหนแม่นก็ทำอะไรก็ได้ เสียงใครครับที่ร้องเพลงเหรอทำลายล้าง Channel ครับปืนร้องไห้ครับวาจาเวจี เพื่อนพี่เองอย่างเท่เท่ตั้งแต่สมัยเรียน ซัดเลยแล้วกันไม่ลงหรอกแต่จะซัด ผมไม่มีคนไต่ด้วยเลยอยู่ตัวหลักอืมต้องมองเป้าหมายของเกมก่อนว่า เราเล่นเกมเนี้ย เล่นคนเดียวหรือว่าเล่นเป็นกับเพื่อนสนุกกว่ากันนะครับถ้าเล่นกับเพื่อนสนุกกว่าหาเพื่อนเล่นถ้าไม่มีเพื่อนเล่นแนะนำให้ลองหาใน community ต่างๆดูนะครับ หาเพื่อนให้โชว์ท่าว่ะจัดไปดิ แล้วสักปั๊บสับสองรอคนมาตบต้องงานโคตรเท่สับหนึ่งลงนะครับแต่ว่าไม่ได้เดี๋ยวไม่เท่ สวัสดีครับโอมาเดวะ ถ้าแรงต่ำมากๆแล้วเราเข้าใจเกมนะครับเวลาไปเจอแล้วเรารู้ว่าเพื่อนเล่นพลาดแสดงว่าเราอาจจะเลยแรงนั้นไปแล้วก็ได้นะครับให้หาคนกดสองนะครับถ้าเราเป็น main ทำแต้มให้หา center ถ้าเราเป็น main center ให้หาคนทำแต้มนะครับหาเพื่อนดูโอแบบนี้นะครับ ใน Discord พี่ก็มีแต่ว่า rank อาจจะสูงกว่านั้นหน่อยนึง อาจจะไม่ใช่ตัวหลักอาจจะขึ้นมาขึ้นมาไพ่ตายหรือไม่ก็ก่อนไพ่ตายอันนึงไม่แน่ใจว่า rank อะไร ก็ยังมียังพอมีคนเล่นด้วยอยู่นะครับใน Discord แต่ต้องกดพิมพ์บ่อยๆนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ rank ล่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยได้เล่นเกมนานๆจับทีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เล่นทุกวันนะครับพอเราได้เล่นกับเขาแล้วก็ add เพื่อนกันไว้หรือลง rank เจอใครที่เล่นดีเข้าตาก็ add เพื่อนกันไว้แต่ต้องจำไว้ว่าเวลาเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย การเล่นเนี่ยไม่มีคำว่าไม่พลาดนะครับให้คนอยู่สุดยอด Slam Dunk หรือเป็น คนที่เก่งที่สุดในเกมนี้นะครับระดับโลกเลยก็ได้ยังไงก็ต้องเล่นพลาดนะครับเมื่อเพื่อนเล่นพลาดแล้วนะครับควรให้อภัยนะครับก็คือการแบบปล่อยผ่านนะครับการพลาดเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติของเกมนี้นะครับเราจะเล่นกับเพื่อนได้นานขึ้นนะครับก็เล่นเกมเพื่อความบันเทิงดีกว่าแพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเขาก็คือคนเหมือนกันก็คือผู้เล่นเหมือนกันนะครับผม การแพ้เป็นเรื่องปกติการชนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แพ้เราเสียใจเป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะครับชนะดีใจก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าแบบว่าเราจะแพ้ชนะก็ได้ยังไงก็ได้เล่นเกมได้สนุกสนานนะครับอย่าไปซีเรียสขนาดว่าแพ้ไปแล้ววันนี้พรุ่งนี้ยังเครียดอยู่เลยไม่ต้องขนาดนั้นนะครับมันคือเกมนะมีไว้เล่นสนุกนะครับ